สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ วันนี้ตอนนี้นะคะ อยู่ที่สวนสาธารณะดองดินจีอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ตอนนี้นะคะซายกำลังพาเพื่อนๆ ไปออกกำลังกายกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยไปทางนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังวิ่งอยู่ที่สวนสาธารณะดองดินจี ตอนนี้ที่นี่นะคะ คนจะวิ่งกันเยอะมากๆ ในตอนเย็นๆนี้นะคะ และทรายนะคะก็มีโอกาสนะคะที่แบบว่าได้มาวิ่งเกือบทุกวัน ถ้ามีโอกาสคือถ้าเลิกงานเร็วก็จะมานะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนเลิกงานไม่เร็วเราก็อาจจะมีออกกำลังกายอยู่ที่บ้านบ้าง เดี๋ยวอยากจะให้เห็นนะคะ ตอนนี้นะคะวิ่งมาได้เกือบ 5 รอบแล้วค่ะ ตอนนี้เหนื่อยมาก บรรยากาศที่นี่อากาศดีมากนะคะ ช่วงวันนี้ฝนเหมือนจะตกแต่ไม่ตกค่ะ ตอนนี้นะคะสายก็วิ่งได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยว่าจะมาพูดถึงหนองดินจีให้ฟังแล้วกันค่ะ หนองดินจีนะคะ ระยะทางรอบหนองดินจีเนี่ยคือ 1 กิโลเมตรค่ะ และทุกๆวันนะคะ ก็จะมี คนมาออกกำลังกายกันเยอะมากๆ สวัสดีค่ะ ออกได้กี่กิโลแล้วคะเนี่ย เกือบ 2 กิโลแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ทำงานวัยทำงานเขาจะมาวิ่งกันนั่นเองค่ะ หลังเลิกงานนะคะสายก็มีโอกาสสายก็จะออกมาวิ่ง ถ้าวันไหนเลิกงานเร็วสายก็ออกมาเร็วค่ะ ถ้าวันไหนที่เลิกงานช้า ถ้า แดดยังไม่ตกนะคะ ก็มาวิ่ง คือบางทีอ่ะการทำงานของซายจะไม่ค่อยตรงนะคะ ไม่ค่อยตรงกับเวลา ที่เลิกงาน บางทีก็เลิกค่ำก็มีค่ะ ก็ส่วนมากแต่ว่าทุกๆครั้งนะคะที่ ได้เลิกงานเร็วเนี่ย ก็จะถือโอกาสออกมาวิ่งทุกครั้งออกกำลังกายตลอดนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญในการออกกำลังกายเนี่ย สุขภาพของเรามันหาซื้อกันไม่ได้นั่นเอง เดี๋ยวยังไงนะคะซายจะออกกำลังกายอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวซายจะพาไปเล่นเครื่องเล่นข้างในกันดีกว่าค่ะ
พี่ใส่กดให้ทุกคลิปเลยนะเนี่ย
โอ้ยขอบคุณนะคะ มีปั่นจักรยานมีวิ่ง กี่รอบแล้วคะ
เพิ่งมา
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้ามาเล่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ออกกำลังกายได้กี่รอบแล้วคะเนี่ย
วิ่งได้หนึ่งรอบเองไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะคะ ไปวิ่งอีกปะ ตอนนี้นะคะ พี่เขาก็ ออกกำลังกาย เล่นโยคะนั่นเอง เป็นอะไรที่ น่าเล่นมาก เดี๋ยวต้องมาเล่นสักหน่อย เดี๋ยววันไหนมีโอกาสจะมาเล่นกับพี่เขา เดี๋ยวไปถามพี่ก่อนว่าให้เล่นด้วยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยนะคะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญนะคะ
โอเค
กำลังเหงาไม่มีเพื่อนเลย
<laughs> ทุกทีออกที่ไหนอะคะ
<laughs> บ้านพักค่ะ
ทุกทีออกอยู่ที่บ้านพัก
บ้านพัก
เดี๋ยวหนูจะเอาเสื่อมาเล่นกับพี่ด้วย
ได้ได้ค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนๆมาออกกำลังกายด้วยแล้วค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ซายก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ซายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย